สวัสดีค่ะทุกคนคุณครูน้ำฝนเองนะคะ เดี๋ยว อี พี นี้นะคะทุกคนจะมาสอนวิธี การแทรกหน้ากระดาษนะคะ ในขณะที่หน้ากระดาษของเราเนี่ยบางคนนะคะอาจจะเคยแทรกแบบธรรมดาไปแล้ว บอกว่าถ้าเป็นแนวตั้งก็คือแทรกแนวตั้งนะคะ แต่ว่าอันนี้เราจะแทรกหน้ากระดาษแนวตั้งแล้วก็ แนวนอนเข้าด้วยกันนะคะ ก็คือแทรกเค้าโครงหน้ากระดาษนั่นเองเนาะเพราะว่าหลายๆบางคนนะคะอาจจะทำงานชิ้นเดียวกันที่เป็นทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนนะคะ จะมีวิธีการในการแทรกยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยเนาะ อันดับแรกเลยนะคะ ให้ทุกคนเปิด Microsoft Word ของตัวเองขึ้นมานะคะ เปิด Microsoft Word ขึ้นมาจากนั้น ให้ไปที่ เค้าโครงค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ น่าจะเป็นแบบ อ่าทีนี้นะคะ พอเราแทรกที่เค้าโครงมาแล้วเนาะ อันนี้ไม่ว่าจะเป็น Word Word อ่า Word สองพัน อะไรก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะทุกคนไม่ต้องกังวลว่าคุณครูคะหนูยังไม่ได้อัปเดต Microsoft Word เลยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะทุกคนไม่ว่าจะอัปเดตหรือไม่อัปเดตก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ ในขณะเดียวกันตอนนี้นะคะ หน้า Word ของเราเป็นแนวตั้งแล้วนะคะ เราอยากได้กระดาษที่เป็นแนวนอนนะคะ ถ้าใครยังไม่มั่นใจว่ากระดาษตัวเองเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนก็มาดูตรงนี้ การวางแนวนะคะ เป็นแนวตั้ง ทีนี้นะคะ ทุกคนมาดูจะมีระยะขอบการวางแนวขนาดคอลัมน์ ตัวแบ่งนะคะหมายเลข หมายเลขบรรทัดแล้วก็ การใส่ยติธรรมนะคะ เราจะเลือกคำว่าตัวแบ่งนะคะทุกคน จากนั้นก็จะมีหน้ามีคอลัมน์มีการตัดข้อความ มีหน้าถัดไป มีต่อเนื่อง มีหน้าคู่ มีหน้าคีนะคะ เราจะเลือกคำว่าหน้าถัดไปนะคะ พอเราเลือกคำว่าหน้าถัดไปแล้ว ให้เรามาเลือกที่แนวนอนอ่า พอหน้าถัดไปให้เลือกที่แนวนอนนะคะ ในกรณีที่หน้าแรกเป็นแนวตั้ง หน้าสองเราจะต้องการแนวนอน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใช้ได้จริงหรือเปล่า นี่นะคะ หน้าแรกเป็นแนวตั้ง ส่วนหน้าสองเป็นแนวนอนนะคะ ถ้าอยากได้หน้าที่สามเป็นแนวตั้งก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ตัวแบ่ง หน้าถัดไป หน้าถัดไปให้ใส่แนวตั้ง อ่า เราก็จะได้แนวตั้งแนวนอน แนวตั้งนะคะ ถ้า อ่า ถ้าต้องการที่จะทำเป็นแนวนอนก็เหมือนเดิมค่ะ แบบนี้ แบบนี้เรื่อยๆนะคะทำแต่ว่าคำสั่งของเขาก็คือจะต้องจะต้องทำคำสั่งนั้นต่อหน้านั้นๆนะคะ ถ้าใครที่กำลังมองหาวิธีการแบ่งหน้าแบบนี้อยู่นะคะทุกคนก็ดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูน้ำฝนด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ